สวัสดีครับ FC ผู้คุมไทบ้านทุกคนครับ ตื่นแล้วครับเช้านี้เดี๋ยวสิพาไปหาซื้อวัตถุดิบนะครับ มาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ มื้อนี้ก็คืออยากกินตำทะเลนะครับ แต่ว่าอยากเฮ็ดกินเอง บ่อยากไปซื้อกินนะครับ ก็เลยเดี๋ยวสิไปตลาดไปหาซื้อวัตถุดิบ เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ ว่ามันสิน่ากินจั่งใด ครับ FC ช่องผู้คุมไทบ้านนะครับ หลังจากเราไปตลาดแล้ว บัดนี้ได้วัตถุดิบมานะครับ ที่ผมบอกไปว่าอยากกินตำทะเลนะครับ บัดนี้ก็ได้วัตถุดิบมาแล้วเป็นกุ้งนะครับ กับปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาตำทะเลให้พี่น้องเบิ่ง พริกครับ พริก ตากมาใหม่ๆ กรอบๆ เอาแบบรสชาติโจ๊ะๆ เลยครับ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับรุ่นนี้ เทียมจักหน่อย โอ้ บักพริกบ่แห้งปานใดครับ ตำจนปวดแขน ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็มาปรุงเครื่องเลย มะเขือเทศครับ ฝานลงไป จับหยังได้ก็หยิบใส่ หยิบใส่ครับ บักนาวคือกันครับ บักนาวก็เป็นคนบ่มักเปรี้ยว แต่ว่าบัดมักใส่ ปาดใส่อย่างเดียว ใส่หมด <laughs> ใส่หมดนี่แหละ ปลาแดกครับ ปลาแดก ซิมปลาแดกพร้อมเด้อครับ ว่านัวบ่ ขนาดปลาแดกก็ยังซิมครับ น้ำปลาบ่ใส่ครับ เน้นปลาแดกอย่างเดียวครับ โอ้ย ตาย น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงนัวครับ ผงนัวจักหน่อย บ่น้อยปานใดเว้ย <laughs> ผงนัว เอาครับ ยอกยอกยอกใส่กัน โอ้ หอมครับ หอมคักอีหลี ซิมเบิ่งจักหน่อยครับมัน ผมว่ายังบ่พอปลาแดกอยู่ เอาปลาแดกจักหน่อย ใส่ถาดใหญ่ๆ เลยครับ มันค่อยแซ่บ เสร็จเรียบร้อยครับ ตำทะเลครับ บายผู้คุมไทบ้าน เดี๋ยวไปนั่งกินกันครับ ไปหาบรรยากาศดีๆ นั่งกินกัน ครับผม หลังจากตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เราก็มานั่งกินนะครับ บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง ร่มรื่นดี ท่ามกลางป่าไผ่ กุ้ง โอ้ย แมงวันก็คือหลายแท้บุญ มันนำมาจั่งใดแมงวันเนี่ย ยอดครับ โอ้ย บักพริกไหม มาเด้อครับ มากินนำกัน แซ่บแฮง บรรยากาศก็ดีครับอยู่นี่ ร่มรื่นดีครับ บ่มีเสียงหยังรบกวน กินแล้วก็นอน ตำกุ้งสดครับ นี่ครับ กุ้งหวานคักครับ กุ้ง สุดยอดเลยครับ ผักกะหวาน กุ้งกะหวาน ปลาหมึกกับปลาหมึกไข่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คักครับ ปลาหมึกไข่ ผมขี้เกียจ สุดยอด สุดยอดครับ ของแท้เลย ผักกะหวาน โอ้ โจะโจคักครับ ปลาหมึกกะสด กุ้งกะสด นี่ครับ ตามสไตล์ผู้คุมไทบ้าน ว่างเว้นจากภารกิจแล้วก็หาแนวอยู่แนวกินบ้านๆเฮากินนะครับ บ้านๆเฮา พอดีว่ามื้อนี้บ่ได้ออกไปนอกพื้นที่นะครับ ก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินอยู่บ้านเจ้าของ อันนี้ก็บรรยากาศบริเวณอยู่บ้านพักเลยครับนี่ บ่ได้ไปไสไกล ห้องพักมีแต่ป่า ครับ อันนี้ก็เห็นแต่เขากินนะครับเนี่ย บักพริกเนี่ย หากบ่เคยลองซิมเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แล้วผมสิลองกินเบิ่งครับมื้อ กุ้งสดจักตัวกันเนาะ มันก็หวานดีอยู่ครับ กลิ่นน่ะเป็นกลิ่นบักพริก แต่ว่าออกหวานดีครับ หวานดี ใช่เลย บ้านบักพริกผมก็ว่ามันสิเผ็ด นี่ครับพี่น้องเบิ่ง ไข่ปลาหมึกครับ ไข่ใหญ่ๆ ซะแล้วครับ โอ้ สุดยอด โอ้ย แมงวันก็หลาย แมงวันก็หลาย เพราะแมงวันครับ แซ่บคัก มา มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน ตำเอง กินเอง นักเลงพอ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บเอาโลดครับ สุดยอดอีหลีครับ หมดเมือ ว่างคือหลายจ้ะ เอา โอ้ มีแต่บักพริกครับ สุดยอด เดี๋ยวแต่บักพริกครับบัดนี้ <laughs> เผ็ดคัก โอ้ย หมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดอีหลีครับ ยอด กะคลิปนี้กะขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซอยเป็นกำลังใจให้กับผู้คุมไทบ้านแหน่เด้อครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ